จะมาแนะนำการถอดตัว แผ่นหลังเพื่อต่อจอ Second Display นะครับ นะครับ ขั้นแรกก็คือ แกะตัวพลาสติกนี้ออกนะครับ แกะตัวพลาสติกนี้ออก โอเค เมื่อแกะออกแล้วมันจะเจอสกรูสองตัวนะครับ กับปลั๊กให้เราขันสกรูออก โอเค แล้วก็นำจอสองมานะครับ จอสองมา ด้านหลังมันจะมีพอร์ต อยู่นะครับ ให้เราเชื่อมต่อเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ จะมีขาเหล็กอยู่นะครับ ขาเหล็กเราสอดเข้าไปได้เลยครับ สอดเข้าไปตรงร่องให้รูมันตรงกันนะครับ โอเค แล้วก็เอาน็อตมาใส่นะครับ แล้วก็ขันน็อตลงไปนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
เปิด
อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองเปิดดูครับ นะครับ เสียบปลั๊ก อืม อ่าทีนี้ลองเปิดดู อ่านี่แหละครับ เรียบร้อยครับใช้งาน